กลับมาอีกครั้งกับรายการเทรดนี้มีอึ้งทึ่งและเสียว บอกคำเดียวว่ารายการนี้อาจจะทำให้คุณนั้นตะลึงกับการเทรดหรือว่าอยากจะเอาส้นตีนมานวดหน้าผมเพราะว่าผมนั้นเทรดเชี่ยเกินไป <laughs> เทรดเพิ่มก็ขาดทุนขนาดนี้ และนี่ก็คือรายการเทรดที่จะทำให้คุณนั้น อึ้งจะพูดอีกรอบนึงทำไมวะเนี่ยและนี่ก็คือลุงจีแมนที่เราไปเทรดเมื่อ EP ที่แล้วแบบยับเยิน แบบสูตรจากทางบ้าน ใครที่มีสูตรเทรดแบบตึงๆ และต้มตุ๋นหลังแบบ OP อ่ะคือแบบหลังชอบอะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าผมได้ทำคลิปแล้วเราก็อย่าลืมมารับของฟรีได้ที่หน้าเฟรได้แอปฟ้าแอปฟ้า ได้ที่หน้าแอปฟ้านะครับ ผมจะขึ้นเอาไว้ตรงนี้ บอกคำเดียวว่าก็ติดตามกันด้วยนะครับผม ก่อนจะไปเทรดนะฮะ เข้าไปดูความสามารถของตัวละครตัวนี้กันก่อนนะฮะ ว่าตึงแค่ไหน <laughs> ทำไมย้ายจอสักทีวะเนี่ยอยู่ที่เดิมตลอด และนี่ก็คือความสามารถสุดแกร่งของลุงจีแมน บอกคำเดียวว่าหวานเจี๊ยบในการยิงเลเซอร์แบบทุกรูขุมขนเจี๊ยตัวเร็วยิงกี่ตัววะเนี่ย เย็ดบอกคำเดียวครับผมไม่ได้โดนตัวเดียวนะฮะ โดนเกือบทุกตัวโดนกี่ตัวไม่รู้แต่รู้ๆยิงโคตรยับเลยนะครับผมท่านผู้ชมฮะค่าวาง7,500บอกคำเดียวว่าลุงแกฟันเรียบเลยนะครับท่านผู้ชม พร้อมเสก summon ชักโครกอีอะไรช่วย ชักโครกอะไรวะเนี่ยเย่โคตรเท่นะครับผมเข้าไปหม่งหน้าศัตรูแบบโหดร้ายด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหบอกคำเดียวนะครับ เรียกสาวกชักโครกมาพีชีพนะฮะทั้งชักโครกแม่มดชักโครกธรรมดา หรือว่าจะเป็นแอสโตหรือเปล่าวะนั่นตัวอะไรวะน่ะโคตรเยอะนะครับท่านผู้ชม หลายชักโครกกันเลยทีเดียว บอกคำเดียวนะครับ ถ้าอัปเกรดไปแล้วเนี่ย ลุงแกจะโหดขึ้น ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้คือยิงพุนเป็นรังผึ้งเลยดูเลยโอ้โห เลเซอร์นี่ยิงออกทีนะฮะ5รูกันเลยทีเดียว หน้าแทบพุนมีเลเซอร์นี่ออกมาตรงแว่นด้วยป่ะฮะลุงฮะ น่าจะตึงแหละออกมาตรงแว่นมาด้วย <laughs> กับ skill กดที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับลุงครับผม ยิงยับ สนับสนุนโดย bloxth.com กับการอัปเดตร้านค้าใหม่แบบสุดสิ่ง อัปเดตตัวละครใหม่ล่าสุดลงมาในร้านเรียบร้อยแล้ว และก็ปรับราคา ลดราคาตัวเก่าลงแบบโคตรเยอะ ยังไง ก็สามารถดูราคาที่ลดลงได้ครับ ราคามันลดลงตลอดเลยโคตรตึง และก็ map Skibidi Toilet ก็มีตัวละครใหม่ที่ปรับราคาลดลงด้วยเช่นกันครับ ตัวละครเก่าๆนั้นก็จะมีราคาถูกลงตามลำดับเลยฮะ ใครที่มองหาตัวละครสุดตึงอยู่ ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้ครับ ราคาจับต้องได้ <laughs> ถ้ามีอัปเดตอีกก็จะมาอัพให้ดูนะครับผม เอาเลยครับท่านผู้ชมเรามาดูความสามารถสุดตึงของลุงแกกันดีกว่าครับเรามีความสามารถอะไรกันบ้างความสามารถแรกของลุงแกนั่นคือการโจมตีหลายเป้าหมายนะครับผมแบบกระจาย damage หรือเปล่าวะยิงแบบหลายตัวโดนหลายตัวที่มันเล็งอ่ะคือมันจะเล็งตัวไหนก็แล้วแต่มันอะไรเงี้ยเหรอ การเล็งหลายเป้านะครับในทีเดียว สุดตรึงแบบกระจาย damage ทุกอณูบริเวณแทบจะไม่เล็งตัวเดียว ส่วน skill กดนะครับ จะรวบรวมเลเซอร์ ยิงไปที่จุดเดียวนะฮะ damage 10 เท่ากันเลยทีเดียว เฮดเดี๋ยวลองกดดูนะครับ มันจะชุดชุดชุดแล้วก็ตุ้มไปที่จุดเดียวนั่นเองนะครับ สุดตรึง ตัวนี้ก็จะ summon ออกมานะครับผม เหมือนจะ summon ออกมา 25% ของเอ้ย HP wave คืออะไรวะ 25% ของมอนในแต่ละ wave เหรอ เรื่องอะไรวะเนี่ยให้ตายเถอะ หรือว่า damage รวมของมอนแต่ละ wave ยังไงก็สามารถอธิบายผมได้นะครับ ท่านผู้ชม ยังเขาเรียกว่ามีกูรูในแบบนี้อยู่นะฮะ กูรูที่จะทำให้คุณนั้น เกิดสุดๆ ผมว่าเลือดมันไม่เท่าเดิมทุก wave ใช่ไหมมันจะโหดขึ้น และแข็งแกร่งขึ้นในแต่ละ wave นั่นเองนะครับ สุดตึงลุงได้ยิงมั่วยับเลย และนี่ก็คือ wave ที่น่ากลัวสำหรับลุงจีแมน เพราะลุงจีแมนแกนั้นสายตาไม่ค่อยดีครับทำให้การเล็งของเขา <laughs> เล็งเป้าของแกนั้นอ่ะ ไม่ค่อยแม่นยำนะครับผมดู <laughs> อะไรวะเนี่ย ดูมอนที่ไปข้างหน้าครับ แกไม่เล็งตัวหน้า แกไปเล็งตัวข้างหลังทำไมบ้านแตกดิลุง ดูบ้างดิข้างหน้าไม่วิ่งไปข้างหน้าแล้วไปยิงตัวข้างหลังปะโถและตอนนี้ครับลุงจีแมนบอกว่าเจ็บจี๊ดกันเลยทีเดียว เล็งผิดเป้าวะโถผมไม่ได้ปรับ last ไม่ได้ปรับ strongest หรือไม่ได้ปรับอะไรเลยนะฮะ แต่ลุงแกนั้นมันเล็งเอง เฮ้ย ไม่รู้ทำไมเกม bug ปะโถโหดไม่โหดไม่รู้โทษเกม bug ไปก่อน What the fuck? และนี่คือ boost ที่มีแต่ลุงจีแมนนะฮะ เรามาดูกันว่าลุงจีแมน off master และ off sniper จะแลกอะไรได้บ้าง อาเจียอย่าหมุนเยอะมึนหัว และแล้วข้อเสนอแรกก็เข้ามาครับทำให้ผมนั้นดีใจจนเนื้อเต้น และนี่ก็คือข้อ โอ้ my god ยังเอา off นี่มันอะไรวะเนี่ย ยังมี 777 ด้วยนะครับ นี่มันสุดตำนานเอ้ยสองตัวเลยเหรอ โอ้โห off 777 ทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ นี่มันลายเซ็นสุดอันตราย สุด rare สุดอันตรายของแท้ ที่หลายคนบอกว่าพี่อย่าแลกนะพี่ นี่มันลายเซ็นอาถรรพ์จะทำให้คุณนั้น ID โดนแบนได้ เราจะแลกทำไมโผตัวเดียวเองล่ะ และเราก็ได้ดูต่อไปว่า ใครจะแลกอะไรกับเราบ้าง มาโบรอะไรฟะเดี๋ยวปัดแทงเลยเฮ้ย และข้อเสนอก็เข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน แล้วมาดูกันครับ ว่าเรา <laughs> ข้อเสนอแบบเจ็บจี๊ดแทบจะแสบตูดให้ตายเถอะ ไม่อุ้ยอุ้ยจะอึ้งทำไมเนี่ย ตัวเดียวเหรอให้ตายเถอะครับท่านผู้ชมบอกคนเดียวครับข้อเสนอแต่ละอย่างนั้นไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ ใครที่ต้องการจะแลกกับผมนะครับ ก็สามารถแชทได้ที่แอปฟ้านะครับ ที่ต้นคลิปนั่นเองนะฮะ เรารับแลกเสมอนะครับ แต่ขอให้มันตึงหน่อยนะ <laughs> ตัวมัน rare ปะโถและตอนนี้อีเวนต์มันจะหมดไปแล้วนะฮะแต่จำนวนตัวนั้นก็มีแค่ 1,800 เท่านั้น เฮ้ยโคตร rare ขนาดนี้มีอีกหรือเปล่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วนะฮะตัวละครที่หลายคนบอกว่าตัวละครแอดมินตัวละครแบบเขาเรียกว่าตัวละครของยูทูบเบอร์หรือตัวละครที่จะเป็น supporter ไม่ใช่โอ้ที่เป็นแจกลายเซ็นน่ะ นั่นแหละ partner อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโคตร rare นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยลุงจีแมนนะฮะ rare นะครับผม ไหมไม่รู้ <laughs> และข้อเสนอที่กำลังเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนกับข้อเสนออึ้งๆที่จะทำให้คุณนั้นไม่ค่อยอึ้งและนี่ก็คือ cosmic นะฮะ1 2 3 4 5 ตัวและ godly อีก1ตัวทำให้คุณนั้นแทบจะอึ้งแต่ว่าลายเซ็นนี้ <laughs> ลายเซ็นก็อึ้งเหมือนกันว่าโถให้ตายเถอะผมก็เลยทำการที่จะปฏิเสธแบบเยือกเย็น และเลือดเย็นสุดๆพี่ขอโทษนะน้องและมาหลากหลายแบบข้อเสนออึ้งๆทั้งนั้นอ่ะอึ้งแบบว่าถ้ากดรับนี่คือแบบว่าโดนประณามแน่นอน <laughs> โดนประณามแบบว่าพี่จะรับทำเพื่ออะไรแบบเนี้ย และข้อเสนอที่ทำให้คุณอึ้งก็มาแบบไม่หยุดปะโถ นี่บรรดาฟักบูมนี่หว่าโอ้ยมาเป็นตัวเลยให้ตายเหอะ และหลายคำขอที่จะทำให้คุณนั้นอึ้ง จัดๆกับลายเซ็นที่จะทำให้คุณนั้นอึ้งเหมือนกันให้ตายเหอะมีแต่ลายเซ็น77หรือยังไงฟะเนี่ยทำให้ผมนั้นปฏิเสธแบบราบคาบกันเลยทีเดียวครับถ้าใครเนี่ยมีตัวละครตึงๆนะฮะขอไม่เอาลายเซ็น77แล้วกันนะครับผม <laughs> ผมไม่อยากโดนแบนข้ามเกมเพราะโถเกมที่แล้วก็บินไปแล้วนะฮะเกมนี้ก็ขออย่าบินแล้วกันนะครับนอนๆเดี๋ยวพี่ไม่มีอะไรเล่น <laughs> กับข้อเสนอที่มาแบบไม่ละสายตามาแบบไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับนี่อะไรล่ะเนี่ยเคาน์เตอร์ไททันอย่างนั้นเหรอมาเอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยจีแมนพร้อมค่า buff อย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่เอาหรอกเฟยพี่มี sniper แล้วแต่เวียงไม่ตันเท่านั้นเอง เอาหน้ายังไงก็ ไม่ตึงอะครับนอนๆจริงๆมันต้องบวกเยอะกว่านี้นะน้องอ๋อไม่ตึงว่ะและนี่ก็คือนักเก็ตแมนนะฮะที่มาอีกแล้วโธ่ อะไรมาบ่อยขนาดนี้เฮ้ยมีเคาน์เตอร์ถึง2ตัวนะครับแล้วก็ตัวที่หลังชอบอีก2ตัว <laughs> แม่งโคตรเอานะฮะรอบนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะเอาจริงแต่ว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ไททันเนี่ยเคาน์เตอร์ตัวนี้มันรู้สึกว่าจำนวนมันจะเยอะขึ้นนะครับโอ้โหอะไรกันเนี่ยแต่ละคำขอนะครับทำให้คุณนั้นอึ้งได้ตลอดเพราะว่ามันกรี๊ดกันไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย Cameraman ให้ตายเหอะ โอ้โหอันเนี้ยอึ้งพอไหมทุกคน <laughs> Cameraman เลยนะเว้ย โอ้โห โอ้โห common ไม่มาแบบตึงๆอะอะไรวะเนี่ย orange ให้ตายเหอะอย่ามีอึ้งกว่านี้เลยพี่ขอร้องพี่ไม่ไหวแล้วพี่ออกเกมหนีเลยฮะโอ้ยร้านจินเกชอบร้านของกับผมเองนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นร้านที่สุ่มตัวละคร Toilet Tower Defense และ Skibidi Toilet Tower Defense ที่เป็นกองใหม่ล่าสัตว์กันเลยทีเดียวเอ้าหมดไปแล้วเหรอเนี่ยแม่งก็ตึงเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเติมก่อน <laughs> เฮ้ย บอกคำเดียวว่ามีตัวละครตึงๆที่คัดมาเป็นพิเศษที่อยู่ในนี้แน่นอน แทบจะไม่มีตัวละครกิกกี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็มีตัวละครอีเวนต์ตัวละคร cosmic godly และ mythic แบบพิเศษ วิธีรับของรางวัลก็เข้าที่ติดต่อรับของตรงนี้เลยครับ แล้วก็แชทส่วนตัวทิ้งไว้เลย หรือจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับผม